เอาละครับยกที่สี่ครับ ยกนี้สำคัญเลยนะครับ ยกสามนี่กรรมการให้แสงมณีชนะทั้งสามเสียงครับสิบเก้าสามเสียง ตีตื้นขึ้นมาแล้วครับ ยกนี้นี่ เป็นยกชี้ชะตานะครับถ้าแสงมณีทำได้ก็ ชิงดำยกห้านะครับ เอาละครับดูครับ แต่ถ้าเกิดธนูเพชรทำได้ก็ต้องมันก็ต้องจากขึ้นไปอีกนะครับเอาเราดูอีกทีนะครับ ยกสี่โอ้ยศอกลูกนี้ดูนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะสู้กันยิบตาเลยนะครับต้องยอมรับหัวจิตหัวใจทั้งสองคนนะครับโอ้หน้าสั่นเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ เอาละครับแสงมณีเองนี่ก็ต้องปรับกลยุทธ์นะฮะแม่ยกสามนี่ใช้ได้ดีเลยนะครับศอกกับหมัด โอ้ยนี่ฮะลูกนี้ฮะ ต้องดูครับธนูเพชรเดิน โดนหมัดซ้ายธนูเพชรเดินโอ้โดนหมัดซ้ายทีหนึ่งครับ โอ้เนี่ยฮะ โอ้เนี่ยฮะ เอาละครับดูครับ โอ้ยศอกลูกนี้โอ้นี่ครับธนูเพชรแม่โดนไปหลายขนาดเลยนะครับทั้งศอกทั้งหมัดนะฮะ ดูครับ โอ้นี่ฮะ โอ้ธนูเพชรเหมือนกับอ่อนลงไปนะฮะเนี่ย นี่ครับ โอ้ต้องดูว่าโอ้โดนศอกทีหนึ่ง ต้องดูครับโอ้เนี่ยฮะโดนหมัดโดนเตะครับนี่แสงมณี เริ่มที่จะคุมเกมได้โอ้นะเอาแล้วครับ ธนูเพชรมีศอกด้วย แลกกันแล้วครับ ศอกแลกกันนะครับศอกกับศอกครับ เอาละครับธนูเพชรไม่ถอยนะครับโอ้มันก็ปากแตกครับธนูเพชรน่าจะโดนศอกนะฮะ โอ้เนี่ยเตะซ้ายทีหนึ่ง เอาละครับผม หมัดมวยครับนี่ฮะ เอาละครับเอาธนูเพชรเดิน โอ้ยนี่ฮะหมัด แสงมณี โอ้นี่ฮะธนูเพชร โอ้ โอ้นี่ฮะ ดูครับ โอ้นี่ฮะ โอ้นี่ฮะรับอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับธนูเพชรนะครับโดนไปหลายแข้งแล้วฮะ โอ้เนี่ยฮะหมดยกที่สี่แสงมณีเหมือนกับ มั่นใจนะดูฮะ โอ้โหนี่ฮะเดี๋ยวดูคะแนนอีกทีหนึ่งนะครับหมดอันสี่แล้วนะครับเหลืออันห้า ยกนี้แสงมณีเขาทำได้ดีนะครับโดยเฉพาะศอกกับหมัด แล้วก็มีแข้งด้วยนะครับนี่ฮะ โอ้โห